สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องมิววาดรูปสวยนั่นเองนะคะ
คือจั่งถอนมื้อคืนนี่คือหลายแท้
โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะมารีวิวโต๊ะเรานะคะ ซึ่งมันรกมากนะคะ ตอนนี้เราก็ขอเก็บก่อนที่เราจะรีวิวนะคะ ขอเก็บก่อนนะคะ เก็บ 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 โอเค ข้างล่างนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวตัวนี้นะ อ๋อ เราเก็บตรงไหนดีล่ะ เอาพวกสกุชชี่เก็บใส่นี่ก่อนแล้วกัน ข้างหน้าก็จะมารีวิวอันนี้เหมือนกันนะ จะเก็บไว้ไหนดี เก็บไว้ไหน เก็บไว้ไหน เก็บไว้ไหนดี อ๋อ รู้แล้ว เก็บรู้แล้ว รู้แล้ว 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 การ์ด ROV ไว้ไหนดี เอาไว้กับดินน้ำมันแล้วกัน เอาไงต่อดี เอานี้ทิ้งขยะก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ตัวนี้ไม่ได้เก็บตรงนี้นี่ ตัวนี้มันเก็บตรงนี้ โอเค แล้วก็ เหมือนเคยรีวิวโต๊ะไปแล้วนะ โอเค งั้นนี้มารีวิวที่นอนแล้วกัน โอเคนะ <laughs> เปลี่ยนใจแล้ว รีวิวที่นอนกันเถอะค่ะ โทษทีนะคะ เมื่อกี้กล้องตกนะ ไม่แม่กล้องมันโทรศัพท์มันตกตรงที่ ที่นอนมันไม่เป็นไรหรอก โอเควันนี้มารีวิวตุ๊กตาหรือที่นอนอะไรต่างๆนะคะ มา เอาก็ รีวิวกันเถอะค่ะ ถ้าใครเวียนหัวก็ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไม่เวียนหัวก็ต้องกดนะคะ แต่ถ้าคลิปมันเวียนหัวก็ไปดูคลิปอื่นกันก็ได้นะก่อน หรือไม่ก็กด แบบเลื่อนไปก่อนนะเลื่อนจากที่มันแบบเวียนหัวเวียนหัวนะคะ โอเคนะ เข้าใจกันไหม มาค่ะ อย่างแรก นี่ นะคะเราเดินเข้ามาในที่นอน เราจะเจอกับผ้าปูสองอันนะคะอันแรกก็จะเป็นตัวนี้อันนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะเพราะผ้าหัวตัวนี้มันคันเราก็ต้องเอาตัวนี้มันทับนะคะโอ้ยที่นอนยับ นะคะแล้วหลังจากนั้น เราก็จะหันมาเห็นเจ้าจุ๊จูจุบูจุบู ไม่รู้จะตั้งชื่อมันว่าอะไรละ จุจูจุบูจุบูเลยแล้วกัน โอ๊ยโอ๊ยตายหัว เจ็บ เจ็บเจ็บ โอเคอย่างต่อไป ก็จะเจอกับคู่รักคู่นี้นั่นเอง นางเป็นคู่รักนะคะน้องวาเลนไทน์ และก็น้อง ชื่ออะไรวะ น้องคาราเมล คาราเมลกับวาเลนไทน์เขาเป็นแฟนกันนะทุกคน เพราะมันเป็นหมีเหมือนกันไง ต่อไปเราก็จะเจอกับ อาหมวย เพราะฉะนั้นอาหมวยก็มี เจจ้ะ ฮะอะไรนะอาหมวยไม่ใช่อาหมวย ต่อไปก็จะเจอน้องแก้มบุ๋มนะ น้องแก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มเป็นเพนกวินนะซึ่งมันนุ่มมาก ก็สลักชื่อเราไว้ด้วยนะข้างหลังหัวมัน ต่อไปก็เจอกับหมวกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบ เจอตาน้อนนะ อยู่ตรงนี้ก็มีตุ๊กตาของตาน้อนนะตัวนี้เป็นตุ๊กตาผีนะทุกคน แต่มันเป็นผีดีนะ เนี่ย ขนาดเรา ใส่พระมันก็ยังแบบมันก็ยังไม่กลัว มา ต่อไปก็จะเจอกับน้องเรนโบว์ น้องเรนโบว์นี่น่ารักมากเลยนะ เป็นตัวที่แบบ หวงมาก โอเคนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอันนี้ต่อนะนี่รีวิวบ้านนอน ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย